พี่น้องจ๋า เห็ดอีหยังนี่ ถามแน่ค่ะ เนี่ย นี่มันคือเห็ดอีหยังพี่น้อง น้าแมวว่าน้าแมวเคยเห็นเพิ่นเอาลงในอันยูทูบนี่ล่ะค่ะ เนี่ย มันแม่นเห็ดอีหยังนะ ให้เบิ่งชัดๆเลยพี่น้องจ๋า ซอยบอกแหน่ค่ะนี่ เนี่ย แม่นเห็นดอกเดียวนี่ล่ะค่ะ เพิ่งมาเห็นเนาะ อาจสิมีอีกเด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าน้าแมวบ่ได้หาเบิ่งเนาะ อยู่ข้างบ้านเจ้าของนี่ล่ะ อยู่ในสวนเนี่ย แต่ว่าเห็นดอกเดียวนี่ล่ะค่ะนี่ เบิ่งคักๆ ซอย Nang Mew เนี่ย มันแม่นเห็ดอีหยังที่ว่าเพิ่นอันว่ามันแพงๆนั่นบ่ ซอยบอก Nang Mew แหน่เด้อค่ะ ถ้าแม่นก็ได้ เนาะพี่น้อง มันกินได้บ่ซั่นเด้ อยากฮู้แหม เนี่ย มาหา เนาะ มาหา มาอันนี้กอไผ่นะ เดี๋ยว เห็นบ่พี่น้องจ๋า บอกแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดฮู้ก็ได้ มื้อนี้ลมแฮงแฮง เนี่ย เห็นดอกเดียวพี่น้อง เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีก พี่น้องว่าแม่นเห็ดอีหยังนี่ มันกินได้บ่ ถ่ายรูปเบิ่งกันเด้อ แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ